วัสดีครับผม มื้อนี้มาหาจอบบ่อนคือเก่าครับ หาหว่านแหเหมือนเดิมนะฮะ ทีมงานเก่า <laughs> มาสามคนครับ พุ้นข้างหลังได้แล้วครับผม ตัวหนึ่ง โอ้ ธรรมดาที่ไหน เปิดฤกษ์มาก็หมานเลยนะฮะ ได้แล้วครับ ตัวน้อยข้างหลังครับผม ปลาค่อครับ ฝากทีมงานอะนากะดะนำครับผม ช่วยกดติดตามกันหน่อยนะฮะ ไปลุยกันเลยครับผม ได้แล้วครับ ตัวหนึ่งครับผม ไซส์งามครับผม ยอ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  เกือบหลุดมือนะฮะ เกือบจะไม่ได้ ลงคลองไปแล้วครับผม หมานแล้วนะฮะ สวยงามครับผม สับไม้เก่าครับ ยังมีปลาเหลืออยู่ครับ แต่ปลาโตบ่ใหญ่ครับผม ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว ปลาดุกครับ คลอดแหไปแล้วนะฮะ
น้อย
ปลาดุกมาอีกแล้วครับผมตัวหนึ่ง ปลาดุกไซส์มินิครับผม ไซส์กำลังหวาดเสียวนะฮะ รุ่นนี้ หมานแล้วครับ หมานแล้ว ใช่ ฟังฝุ่นครับผม ปลาบ่อนบักอย่างใหญ่เลยครับ ถามมาลุ้นกันครับว่าไซส์ใด
หักไปเอาแหนั้นมาเลย
นี่ครับ ปลาบ่อนในแหปัวปะปัวปะเลยครับ หว่านหมักไว้ สงสัยมันจะหายใจไม่ออก <laughs> มันกระโดดขึ้นมาหายใจอยู่ในแห
แล้วที่บ้านตัวใด
มาลุ้นกันครับผมว่าไซส์ใด
ไข่เหรอนะ ไข่อยู่
เยอะแม่นนี่ ไผ่ ตัวงามอยู่ ไผ่อยู่หม่องนี้ ตัวงาม ใส่กัดแห กัดแหอยู่เลย มันเลยได้ปุตีน้ำปุปุ กดเจิงไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
สะกดแหไว้หมด
สะกดแหไว้หมด แต่อย่าลืมสะกดปลานะ <laughs> สะกดแต่แห ทำไมสะกดปลาสิแย่เลย เบิ่งครับว่าสิกัดแหอยู่บ่ กระปุยมันอยู่หม่องนี้เอง มันเก็บปั๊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 บ ขนาดสิคายปากแล้ว ใส่มันกัดทีแรก ถึกแล้วครับ ถึกแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว โอ้ ได้ง่ายอย่างสี่ไข่แน่ หมักไว้จน80 ปีแล้ว แต่เบิ่งครับว่าใส่ไหลประมาณ50 โลฮอดปะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลโอ้5 ขีด <laughs> อุตส่าห์ว่า50 โลได้5 ขีด โตงามอยู่ ธรรมดาที่ไหน
มันตื่น มันตื่นเอา
เป็นหยัง
หลุดในแหแหละ
หลุดในหอย โอ้ อุตส่าห์ว่าจะหักคอจิ้มน้ำพริกแล้วหลุดในแหอีก
ไม่แพ้ล่ะ
แล่นปานจรวดเลยเหรอปันนี้ คุณครับผมเห็นหัวมาแล้ว
เออตีน
มาแล้วครับผมมาแล้ว ใส่เครื่องโล่ครับผม มาแล้วมาแล้วนะฮะตัวใหญ่ของวันนี้ ตัวใหญ่ตัวแรกครับอู้ผ่านศึกมาอย่างหลายเลย เบิ่งเต้าหัวมันไหม มีริ้วรอยเยอะแยะเลยผ่านศึกมาเยอะนะฮะคลอดแหมาหลายรอบแล้ว โอ้ธรรมดาที่ไหน
ว่านี้ไม่มีคลอด
ไม่มีคลอดเหรอ โอ้ มาแล้วครับตัวแรกก็เล่นไซส์ครึ่งโลเลยนะฮะ โอ้ธรรมดาที่ไหน อุอะอุอะอุอะแล้วครับทางนี้ แต่เบิ่งครับว่าใส่ไหน ใส่แดดเดียวครับผม โอ้ มองนี่บ่แมนเจ้าน้องครับวานจนเมื่อยแล้วกำลังพอปลาอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะ ไม่ใช่น้องเก่าของเรานะฮะ ลุ้นกันต่อครับผม ปลาซิมีตัวใหญ่ให้เบิ่งอีกนะบ่ครับผม จอดลอดคางแล้วครับผม นี่แหละครับวลเซียนจอดลอดของแท้ หากินฟังแล้วครับ เบิ่งกับว่าสิมีจักโตในบ่ กระโดดคุบแล้วครับ ใส่สวยใส่เดิมแล้วครับผม โอ้ ใส่เดียวกันครับผมมื้อนี้ใส่สวยใส่เดิมอีกโตแล้วครับ ลงของแล้วครับผมอีกตัวหนึ่งเฮ้ อาโตหลอบก่อนว่าสิใส่ของบ่ทันได้ปิดฝาครับกระโดดออก เฮ้ รอบนี้ได้อยู่ครับ เห็นโตแล้วครับโตงามเติบครับตัวเมื่อกี้ เห็นทั้งโตแล้วครับอยู่ในแหครับผม ต้องทำตีนแหดีๆนะฮะ เดี๋ยวมันจะโลดออก
นี่
ได้แล้วครับผม
ว่าวัดไปเรื่อยๆครับพี่น้องที่นี่แล้วมันโดด
ได้แล้วครับได้แล้ว ใส่งามเลยครับ
บอกแล้วจะรอเรื่อย
นี่ครับผมกอดแล้ว
4 ขีดได้อยู่ครับ
ใส่4 ขีด 5 ขีดพุ่นละครับตัวนี้
พูดตัวใหญ่คุณ พุกได้ตัวใหญ่
เบิ่งทางพุ่นครับได้ตัวใหญ่ เบิ่งทางพี่ครับผมเขาตะโกนโออะโออะ เบิ่งครับว่าโออะซ้ำใด กดแล้วครับกดคอแล้ว หักคอด้วยนะ อู้ อู้ดังตะอ้วบ่แมนธรรมดาเลยดิดังตะอ้วแล้ว
เท่าเดิม
อีเท่าเดิม
เท่าเดิม
อีตัวเก่าเอาตัวเก่ามาใส่แหหรือเปล่าปื๊ด ใส่ซ้ำกันเลยครับ โอ้ กลัวเสียเปรียบกันดูสิ แหไหมครับแหมัน
ตัวเท่าเดิม
ใส่เครื่องโล่ครับผม ธรรมดาที่ไหน หมานถึงสองคนเลยครับรอบนี้ ใส่เครื่องโล่ถึงสองคนเลย ไม่แตกต่าง ยางวานจนหลอดเลาะฟังอีกแล้วครับผม เมื่อกี้ได้ใส่เครื่องโล่ตัวหนึ่งครับ เลาะฟังไปเรื่อยๆครับผม จะเบิ่งแหนี่ ว่ามันจะหมานหรือเปล่าคุบอีกแล้วครับผม
ปลาดุกเป็นๆแล้วกู
ปลาดุกอู้คุบปลาคอแล้วครับคุบปลาดุก
โอ้ยโอกาสจับ
ออกแล้วครับบกล้าจับครับปลาดุกใส่น้อย
โอ้ยเลย พี่น้อง
ได้แล้วครับผมอีกตัวหนึ่งตัวกาบอยู่ครับ
ไข่
เบิ่งครับว่าใส่ได้ครับผม นี่ครับผม ตำไข่ครับผม ตัวงาบเติบอยู่
ผมเห็นอีก ครับตัวนึงอีก
ได้อีกแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับแหนี่สองตัวแล้วครับผม ของอยู่ไกลครับเนียบเอวไว้ก่อน <laughs> สองตัวครับแหนี่ถือว่าหมานอยู่ครับ หวานเปะฟังมาเรื่อยๆครับผม ตัวงามๆอยู่ครับ ได้แล้วครับปลาลูกตัวหนึ่ง ปลาลูกใส่มินิครับผม
ไอ้ สระตรงโต๊ะใหม่นั่นบ่มีบ่
ใสกำลังหวาดเสียวนะฮะ
เงียบบ่
คุณครับผม
นี่
ปลาลูกนอกแห เฮ้ มันวิ่งอยู่บนแหไม่ได้อยู่ในแหนะฮะ
นี่ปลอดภัยแล้ว
<laughs>
หากินเร็วๆเด้อ
ปลาลูกมีแต่ซ้ำนิ้วนับนิ้วได้เลย ทุกยี่ห้อ ถือขึ้นแล้วครับผม
เออ
โอ้คือโยนแหทิม <laughs> พู้นครับ หลานชายว่าพู้นครับ โยนแหลงน้ำ เหนื่อยใจเหลือเกิน เดินมา หว่านเปะข้างหรือหว่านเอาฝั่ง สงสัยสิหว่านเอาฝั่งของแท้ <laughs> พอแล้วครับผม ใส่ใหญ่เติบ ใหญ่มินิ
เดี๋ยว มึงแล้วบ่ โอ้ย เดี๋ยว
ตัวใหญ่ส่ำนิ้วโป้งมือเลย
เอาเข็งหน่อย นี่ก็ลุกแล้ว จับแค่ไว้ได้ จับเจอตัวหู
พอได้อยู่ครับผม เปะข้างครับ หนึ่งแล้วครับผม ใส่เอวไว้ เหน็บเอวอย่างดีนะครับ โอ้โห
กัดอีก
กัดส่งไว้พร้อม โอ้ ของมันแรงจริงๆ
สอง
สองแล้วนะฮะ สาม ปลาดุกน้อย สี่โต โอ้ มีแต่ไซส์มินิ ห้าโตครับผม
พอได้กิน
โอ้ โตงาม โตหนึ่งครับ ข้ออยู่ครับ พอได้ต้มนะฮะ ใส่งามอยู่ครับผม นี่ครับ หลานชายได้ตัวใหญ่สองโต 2 ตัวโลนะฮะ อันนี้ นี่ครับผม ใหญ่อะยะเลย ใส่ตัวปลา นี่ครับผม 2 ตัวโลครับนี่ ตัวใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ นี่ หมานอยู่ครับมื้อนี้ พอได้ต้มอยู่ ครับผม ถือว่าหมานพอได้ต้มอยู่ครับมื้อนี้ หว่านตามคลองหมายธรรมชาติ คลองส่งน้ำคือเก่าแหละครับ สับหมายเดิมครับผม ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทีมงานอะนากะดะแหน่เด้อครับผม ให้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับผม บายบายนะฮะ